เอารถมาจอด ยังบ่ได้อยู่ไกลนะ จอดตรงนี้ นี่ จอดตรงนี้
ทำใจให้สะอาดเวลาเช้า ทำใจให้ขาวเวลาเย็น ทำใจให้เย็นเวลาค่ำ ทำใจให้ชุ่มฉ่ำเวลากลางคืน ทำใจให้สดชื่นเวลารุ่งอรุณ ทันโตเสฏโฐ มนุสเสสุ ในหมู่มนุษย์ทั้งหลายผู้ใดฝึกตนดีแล้วประเสริฐที่สุด พระมหารุ้ง ธีรวโร เปรียญธรรม 9 ประโยค ยืนยันสุภาษิตนี้ชัดเจน
เอ๊ะ ยืนยังบ่ได้ก้ม
ท่านพระครูลูกชาวนา
ซุมเฮาใส่แล้วก็ได้ให้ ยืนสะดวกกว่า
ยายบัวได้หนังเค็มมาฝาก วันนี้ทั้งวันก็จะกัด กัดได้หรือเปล่าไม่รู้ กลัวจะเขี้ยวหล่น ขอไข่
ใช่เนี่ย ใช่ระยะยังบ่ได้ยินอยู่ เข้ามาเดี๋ยวพูดถูได้ เออ แม่น
เอาของตนสั่งสมเก็บไว้ตามทรงให้ยามเมื่อเฮาตายบ่ไปไกลเพียงเฮือนเฮาอยู่ฝูงเพื่อนหมู่ญาติมิตรสายตามเฮาไปพอแต่ถึงป่าช้าบุญบาปกล้าเฮาก่อเฮาทำตามไปนำทุกหนทุกแห่งบ่แกล้งเว้าความนี้แม่นจริงโอ้ยเสียงกันบ่ได้เนาะ เจริญสุขเจริญพรศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย
เอาไหม
วันนี้วันที่ 21 สิงหาคม
อะไรที่จะได้
2567 คณะสงฆ์วัดพระธาตุพนมได้ออกรับบิณฑบาตตามกิจวัตร10 ประการดังกล่าวแล้วแต่ละวันแต่ละวันมาถึงวัดพระธาตุพนมแล้วศรัทธาสาธุชนทั้งไกลและไกลชาวธาตุพนมเป็นหลักมาถวายภัตตาหารเช้าตักบาตรหน้ากุฏิด้วยจึงถือโอกาสให้ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายได้สาธุและอนุโมทนาโดยพร้อมเพรียงกัน
สาธุ อนุโมทามิ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
เอาลงตาเนี่ย เอาลงตาเนี่ย
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
พรเด้อแม่ออกเด้อ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโยสุขี ทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสิริสเนจังบุทธาปจายโนจัตตารโอ ธรรม วา ทันติอายุวันโนสุขังภาลังอิมินาปุญญกรรมเมนะ อุปัชฌายะ คุณุตตรา อาจาริยูปการา จะ มาตา ปิตา จะ ญาตกา ปิยา มะมัง สุริโย จันทิมา ราชา คุณะวันตา นราภิ จะ พรหมมารา จะ อินทา จตุโลกปาลา จะ เทวตา ยโม มิตตามนุสสา จะ มัชฌัตตา เวริกาปิ จะ สัพเพ สัตตา สุขี โหนตุ ปุญญานิ ปะกะตานิ เม สุขัญจะ จีวิตัง เทตุ ขิปปัง ปะเภทะโว มะตัง อิมินา ปุญญะกัมเมนะ อิมินา อุทเทเสนะ จะ ขิปปาหัง สุละเภ เจวะ ตัณหุปาทานะเฉทะนัง เย สันตาเน หีนา ธัมมายาวะ นิพพานะโต มะมัง นัสสันตุ สัพพะทา เยวะ ยัตถะ ชาโต ภะเว ภะเว อุชุจิตตัง สะติปัญญา สัลเลโข วิริยัมปิ นามาลา ละภันตุ โลกัสสัง กาตุญจะ ปิเยสุ เม พุทธาธิปะวะโร นาโถ ธัมโม นาโถ วะรุตตะโม นาโถ ปัจเจกะพุทโธ จะ สังโฆ นาโถตะโร มะมัง เตโส ธัมมานุภาเวนะ มาโรกาสัง ละภันตุ มา ทัสสะ ปุญญานุภาเวนะ มาโรกาสัง ละภันตุ มา ปะฏิสังขา โยนิโส ปิณฑะปาตัง ปะฏิเสวามิ เนวะ ทวายะ นะ มัทธายะ นะ มัณฑนายะ นะ วิภูสนายะ ยาวะเทวะ อิมัสสะ กายัสสะ ฐิติยา ยาปะนายะ วิหิงสุปะระติยา พรหมจริยา นุภาวายา อิติ ปุราณัญจะ เวทะนัง ปะฏิหังขามิ นะวัญจะ เวทะนัง นะ อุปะเทสามิ ยาตรา จะ เม ภะวิสสะติ อะนะวัชชะตา จะ ผาสุวิหาโร จาติ นิมนต์ฉันครับ
มาเด้อครับเด้อ กินข้าวครับ เบิ่งแนวเพิ่นมีแต่แนวแซ่บๆ คือเก่า
เบิดแล้วเด้อค่ะเด้อ
โอ้ย กินเอา กินเอา บ่พากันเอิ้น บ่พากันเอิ้นกินข้าวเลยเนาะ พุ้นน่ะ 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 โอ้ย อ้ำ เรียบร้อยนั่น
ไม่หยังคือนี่นะ
ครูแก้ว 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 เอิ้นเขาเจ้ากินข้าวแน่
มาได้กินข้าวเด้อ ได้ของดีสารพัดเยอะแยะกลับบ้าน
โอ้ ครับผม